สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ท่านที่ใช้ โตโยต้านะครับรถ โตโยต้านะครับ ก็วันนี้ กำลังจะซ่อมนะครับ ก็มีโอกาส ถ่ายคลิปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ทุกท่านได้ศึกษานะครับเผื่อท่านใดที่ทำเองนะครับ หรือว่าจะ ลองทำ หรือไม่มั่นใจก็ เข้าร้านนะครับ สำหรับอาการที่ผมจะ นำเสนอวันนี้นะครับ ก็เป็นอาการยอดฮิตนะครับ ของเจ้า Toyota นะครับ โดยเฉพาะ VIGO ครับ นี่ก็ใช้มา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เพิ่งเป็นนะครับ อาการยอดฮิตของเขาเลยนะครับ ก็คือ หน้าจอหน้าปัดไม่ทำงานนะครับผม นะ ไฟ T-BELT กระพริบนะครับ หรือว่าติดค้างนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูครับผม นี่นะครับ ไฟ T-BELT กระพริบนะครับ อาการอย่างนี้นะครับ บ่งบอกว่า หน้าปัดของท่านนะครับ มีปัญหาแล้วครับ แต่ไม่ต้องตกใจครับ อาการนี้ก็คือเป็นอาการยอดฮิตของเขานะครับ ก็คือซ่อมได้นะครับ นะ มาดูไฟ ตัวเลขดิจิตอลก็ไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ เรือนไมล์ น้ำมันเกจน้ำมัน ความร้อนอะไรไม่ขึ้นนะครับ ไม่ทำงานนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธี แก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ศึกษากันนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับผม ครับวิธีการถอดนะครับผม ก็มันจะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผม นี่ ครับ ขอให้เพื่อนๆแกะออกนะครับ ใช้ไขควงนะครับ ขันออกครับ นี่นะครับ ออกมาแล้ว จะเป็นคล้ายๆกิ๊บล็อกนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆดึงหน้าปัดออกมาได้เลยครับผม ตัวครอบนะครับ ดึงออกมาได้ ค่อยๆแกะนะครับ ตัวนี้มันจะออกมาเป็นชุดเลยนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยนะครับผม แกะยากเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บนึงครับผม ครับก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับผม เป็นหน้ากากสวมแบบนี้นะครับ เราแกะออกมา จากนั้นนะครับก็จะมีน็อต อีก2ตัวนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับนี่ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จุดนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนขันออกได้เลยครับผม ครับก็เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ ก็จะมีปลั๊ก เสียบอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ แกะออกมาได้เลยครับผม ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพื่อการศึกษาครับผม ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ครับปลั๊กเสียบนะครับถอดออกได้เลยครับผม ครับต่อไปก็ให้เพื่อนนะครับถอดเอาหน้าปัดออกครับ นี่หน้าปัดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับเนี่ยมันจะมี เป็นคลิปล็อกอยู่อย่างนี้นะครับรอบเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆแกะออกนะครับ หน้าปัดตัวนี้ครับ ถอดออกครับผม ครับเพื่อนตอนนี้ก็ ถอดฝาครอบออกแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับขอให้เพื่อนๆถอด ในส่วนของเข็มไมค์นะครับตัวนี้นะครับ2 3 4 4 ตัวนะครับ วิธีถอดนะครับให้เพื่อนๆจับ แบบนี้นะครับจับแบบนี้นะครับ แล้วดึงขึ้นตรงๆนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือ แกนตัวนี้นะครับมันค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเราไปงัดหรือว่า ไปฝืนนะครับมันจะทำให้แกนคดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆทำครับ จับดึงออกตรงๆครับผม แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้มือจิกนะครับ ใช้เล็บจิกอย่างนี้นะครับแบบนี้ครับนี่ ให้มันได้ ศูนย์ balance นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ค่อยๆทำนะครับ แบบนี้ครับนี่ ครับ พยายาม จำตำแหน่งเก่านะครับที่ว่าเข็มมันตกนะครับ นี่นะครับหรือไม่มั่นใจนะครับเพื่อนก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ เวลาประกอบนะครับจะต้อง เข็มจะต้องตรงตำแหน่งนะครับนี่ชี้ไปตรงจุดไหนมันก็ต้องตรงจุดนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกครับทั้งหมดเลย4ตัว ทีนี้จะถอดยากหน่อย ไปแล้ว เข็มน้ำมัน ครับพยายามดึงตรงๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บนึงครับผม ครับต่อไปก็ให้เพื่อนๆแกะเอา ตัวนี้นะครับเลื่อนไม้เนี่ยนะครับออกมานะครับ มันก็จะมีคลิปล็อกอยู่นะครับ รอบเหมือนเดิมครับผม ก็ค่อยๆแกะออกนะครับนี่ ตัวสีดำนะครับกับตัวสีขาวนี่ครับแกะออกจากกันครับผมเพื่อที่จะ เอาบอร์ดด้านในมาซ่อมนะครับ ด้านหลังก็จะมีน็อต2ตัวนะครับก็ขันออกได้เลยครับผม ครับก็ได้ทำการถอดออกเรียบร้อยครับผม อันนี้เป็นแผงวงจรนะครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ วิธีการถอดแผงนะครับก็ ควรระวังนะครับผม ตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าขาพินนะครับนี่ มันจะมีขาพินอยู่ เดี๋ยว ให้ดูชัดๆครับนี่ มันจะแกะยากนิดนึงนะครับตัวนี้ต้องคอยระวังนะครับอย่าให้ขาพินมันหักนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ที่บอร์ดนะครับจะเป็นตัวสวมนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ body นะครับก็จะเป็นขาพินแบบนี้นะครับ มันจะถอด ค่อยๆถอดออกตรงๆนะครับอย่างงัดนะครับเดี๋ยวขามันจะหักนะครับ จบไปวิธีการถอดครับผม คราวนี้มาดูครับ ปัญหา ที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับผม หลักๆเลยนะครับก็จะเป็น ชุดคาปานะครับ นี่1ตัว สังเกตนะครับนี่ตัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าคาปานะครับ C หรือ capacitor นะครับตัวเก็บประจุครับผม จะมีอยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่5ตัว ก็ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนนะครับ5ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้ตรงค่าเดิมนะครับ เปลี่ยนให้ตรงค่าเดิม ครับแล้วก็ใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับจะมีขั้วบวกขั้วลบจะมีขีดอยู่นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับก่อนจะถอดนะครับ ใส่ค่าเดิมตรงค่าเดิมนะครับ5ตัว ครับ ครับในส่วนของอะไหล่ซ่อมนะครับ นี่ ผมสั่งมาแล้วครับก็มีขายทั่วไปครับ ตาม แอปต่างๆนะครับ Lazada Shopee นะครับก็เพื่อนๆไปเลือกดูพิมพ์คำว่า ชุดซ่อมหน้าปัดนะครับ Toyota นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นชุด5ตัวนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมสั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยครับ ครับวิธีการถอดนะครับก็ใช้ตะกั่ว ละลาย ขั้วก่อนนะครับเพื่อให้ถอดง่ายครับผม เติมตะกั่วไปที่ขั้วก่อนนะครับ จะได้ถอดง่ายครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ถอดออกแล้วนะครับทั้งหมดมี5ตัวครับผม เราจะเปลี่ยน อะไหล่เข้าไปนะครับ ใส่ตรงค่าเดิมครับผมใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับ ใส่กันเลยครับผม ครับก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผม ตรงค่าเดิมนะครับ ทั้งหมด5ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับ ระวัง อย่าให้ขั้วมันชนกันนะครับเพราะว่า ขามันค่อนข้างชิดนะครับมันเล็กมากครับต้องค่อยๆทำค่อยระวังครับผม เวลาต่อนะครับ ใจเย็นนิดนึงครับผม ไปเดี๋ยวไปประกอบกันครับ ครับก็ก่อนจะทำการ เสียบ เข็มไมล์เข้าไปนะครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ต่อปลั๊กไฟก่อนนะครับ ต่อปลั๊กไฟเข้ากับตัวบอร์ดก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็ เปิดเครื่องก่อนนะครับเพื่อให้เข็มมัน ไปอยู่ในตำแหน่ง zero นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ตรงครับผม ก็ให้เพื่อนๆเสียบปลั๊กไฟแล้วก็เปิดสวิตช์ดูก่อนนะครับ นี่ครับก็เสียบขั้วไฟเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิด สวิตช์นะครับ ครับ ก็ปิดครับผม ปึ๊บ จากนั้นก็ทำการประกอบครับผม ก็ที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่า เพื่อให้เข็มมันตกอยู่ตำแหน่ง zero นะครับ บางทีเราถอดออกไปนะครับมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับ ก็ทำการ reset นะครับ ไปประกอบกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับว่าจะใช้ได้ ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ ไฟ T-BELT นะครับมันติดค้างนะครับแล้วก็ดับไปนะครับผมนี่นะครับ ก็ไฟ เลขไมล์นะครับดิจิตอลก็ติดปกติครับผม เกจน้ำมันก็ขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูครับ เนี่ยครับ รอบเครื่องครับ ขึ้นปกติครับ ไฟดับ หน้าปัดปกติครับ เกจน้ำมันปกตินะครับ โอเคครับ ถือว่า ใช้ได้ครับผม ก็ สำหรับท่านใดที่ ชอบนะครับในงานซ่อมนะครับก็ ลอง ทำเองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ ไม่เข้าใจนะครับก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม อาการ T-BELT กระพริบนะครับหรือว่าบางตัวก็จะติดค้างนะครับแล้วแต่อาการนะครับ ก็ไม่จะ ไม่ทำงานนะครับ ก็สาเหตุ ก็ได้บอกไปแล้วในคลิปครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลามารับชมครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่ท่านที่เข้ามาชมไม่มากก็น้อยครับผม พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ